สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยู ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าววันนี้ หากชื่นชอบ รบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนครับ นักข่าว tier 2 รายงานว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญของ Manchester United นะครับสำหรับแผนของอังเดร โอนาน่านั่นเอง โดยที่จะยื่นข้อเสนอครับในขั้นตอนสุดท้ายไปยังอินเตอร์ และทั้งสองสโมสรเนี่ยจะต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยครับ เพื่อหารือเกี่ยวกับขั้นตอนสุดท้ายนี้ด้วย ก็หวังว่าเราจะปิดดีลได้แล้วนะครับสำหรับโอนาน่าเนี่ย เพราะอย่างที่เรารู้กันเนาะก็คือ เดเคอา ไม่ได้ต่อสัญญาไปกับเรา ยังไงตอนนี้ผู้รักษาประตูคนใหม่ครับสำคัญมากๆจริงๆสำหรับราสมุส ฮอยลุนด์ครับโรมาโน่บอกว่ายังเป็นเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าอยู่เหมือนเดิม เงื่อนไขส่วนตัวกับผู้เล่นเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหานะครับสำหรับยูไนเต็ดเนี่ยเพราะตัวนักเตะเองก็ต้องการที่จะย้ายทีมเช่นกัน แต่ว่าการเสนอราคาอย่างเป็นทางการเนี่ยยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็มีเพียงแค่การพูดคุยกับสโมสรเท่านั้น ตอนนี้ฮะลำดับความสำคัญของแมนยูอย่างที่บอกไปคือผู้รักษาประตูคนใหม่ครับ แต่ทว่า ต้องไม่นิ่งนอนใจนะครับ เพราะโรมาโน่รายงานเสริมว่าปารีสแซงต์แชงแมงครับ มีการสอบถามเกี่ยวกับราสมุส ฮอยลุนด์เช่นกันแล้วนะฮะ ก็มีโอกาสครับที่ปารีสจะเข้ามาแจมในดีลนี้ด้วย ก็ต้องบอกว่าเราต้องรีบปิดดีลโอนาน่าให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็เดินหน้าต่อเพื่อเป้าหมายกองหน้าตัวเป้านั่นเองครับ รอรี่วิทเวลฮะนักข่าว tier 1จาก The Athletic รายงานว่าแมนยูได้เงิน 1 ล้านปอนด์นะครับ จากที่เบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ยขายทาทิตชองฮะให้กับลูตันทาวน์ด้วยราคา 4 ล้านปอนด์เพราะว่าตอนขายให้เบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ยแมนยูได้ใส่เงื่อนไข 25% ในการขายไว้ด้วย ก็เลยทำให้แมนยูได้เงินในส่วนนี้ครับ ก็ทาทิตชองเนี่ยถ้ามาเล่นให้กับลูตันก็มีโอกาสได้เจอทีมเราฮะในพรีเมียร์ลีกนั่นเองในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับผม วันนี้ครับเป็นวันแรกนะสำหรับการทัวร์ pre-season ของแมนยูก็โดยเราเนี่ยจะไปเตะกันที่เมืองออสโลฮะประเทศนอร์เวย์พบกับลีดยูไนเต็ด ก็ต้องบอกนะครับว่าเราสามารถติดตามดูการแข่งขัน pre-season ได้ทุกนัดนะฮะผ่าน MUTV ก็ search Google เลยฮะเข้าไป MUTV นะครับก็สามารถรับชมกันได้ ก็ไปส่องฟอร์มของนักเตะเรากันได้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ